ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ผมก็มาอัปเดตการถอน เว็บขุดสายฟรี ให้เพื่อนๆดูนะครับ เว็บขุดเว็บนี้สายฟรีถอนได้นะครับผม ผมก็ทำการถอนไว้ตั้งแต่ 7-8 โมงเช้านะครับผม เหรียญก็เพิ่งเข้ามาเมื่อตอน 2 ทุ่มนะครับ เขาจ่ายเข้ากระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก่อนอื่นเลยผมก็ ขอเพื่อนๆคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผม ผมจะได้มีกำลังใจนะครับ สำหรับใครที่ยัง ไม่ได้ติดตามก็มากดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่คอยติดตามผมมาตลอดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู เว็บขุดกันนะครับผมว่าเว็บไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย เว็บนี้นะครับผม ผมได้ทำการถอนตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็ได้ เหรียญได้เข้ากระเป๋าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับเพื่อนๆสมาชิกคนไหนที่ยังไม่ได้ทำก็ตามผมมาทำได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูในระบบกันนะครับผม สายฟรีจ่ายแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต เข้าไปในระบบกันนะครับผม ผมก็ได้เข้ามาในระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ที่ผมขุดไว้นะครับผมขุด เหรียญแดชไว้นะครับผม เพราะว่ามันได้ยอดถอนไวนะครับถอนขั้นต่ำมันแค่ 0.016 ซาโตชินะครับผม สำหรับตอนมัน สำหรับเหรียญตอนมัน100ตอนเลยนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับผมว่าเพื่อนๆชอบเหรียญไหนรักเหรียญไหนนะครับผม หรือว่าสะสมเหรียญไหนอยู่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเปิดขุดได้เลยนะครับผม จ่ายแน่นอนครับ เดี๋ยวผมพาไปดู ยอดที่ผมถอนในกระเป๋าไปนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูยอดที่ผมถอนไปนะครับ นี่นะครับผม ผมก็เพิ่งถอนไปวันนี้นะครับ เวลาของเขาจะไม่ตรงกับของเรานะครับผม ผมก็ได้ถอนไป 0.016 นะครับ จะมีหักค่าธรรมเนียมนิดหน่อยนะครับผม แต่ก็ไม่เยอะมากครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับผม สำหรับสายฟรี ปล่อยขุดไปเรื่อยๆเลยครับ ถอนได้แน่นอน 100% นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในกระเป๋ากันนะครับผม ส่วนเพื่อนๆใช้กระเป๋าไหนก็ คัดลอกลิงก์กระเป๋านั้นมาใส่ได้เลยนะส่วนตัวผมใช้ SatangPro อยู่นะครับผม กดเข้าไปดูที่ฝากเลยนะครับผม นี่นะครับผม ยอดที่ผมถอนมานะครับ สถานะขึ้นสำเร็จแล้วนะครับผมได้รับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยอดถอนขั้นต่ำของเว็บเขา 0.016 นะครับผมก็โดนหักค่าธรรมเนียมไปนิดหน่อยนะครับก็เหลือ 0.01536 ซาโตชินะครับผม ก็หักค่าธรรมเนียมไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวคิดเป็นยอดเงินนะครับว่า 0.015 มัน เป็นเงินกี่บาทนะครับผม นี่นะครับผม 0.015 นะครับ ผมได้แปลงไว้เรียบร้อยแล้วนะผม นี่นะครับผม87 บาทนะครับผม 0.015 แดช เท่ากับ87 บาทไทยนะครับ ถือว่าโอเคนะครับผมแต่มันก็ รบกวนผมใหญ่แล้วนะครับไอตัวนี้นะครับผมผมก็ขออนุญาตสักครู่นะครับผม นี่นะครับผม ยอด 0.016 ที่เราถอนมานะครับ มันจะได้เท่ากับ93 บาทนะครับผมแล้วแต่ราคาเหรียญขึ้นเหรียญลงนะครับผม แต่หักค่าธรรมเนียมไปนิดหน่อยครับถือว่าไม่เท่าไหร่นะครับเราก็ยังได้อยู่87 บาทนะครับผม บางคนก็ใช้เวลาประมาณ1วันนะครับ1วันเต็มๆนะครับผม แต่ ที่ผมถอนมาไม่ถึงวันนะครับ รอ ก็ ครึ่งวันนะครับผมตีไปครึ่งวันนะครับ ที่ผมรอมานะครับผมยอดเงินก็เข้ากระเป๋าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ส่วนตัวผมแนะนำให้เพื่อนๆขุดแดชนะครับผมมันได้ยอดถอนไวนะครับ 0.016 เองนะครับผม เพราะว่าตอนก็รอนานหน่อยนะครับ100 ตอนนะครับผม นี่ก็น่าจะ สองตัวนี้ก็ จำไม่ได้นะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับผม หลักๆก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ทำก็ ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม ก็ตามผมมาทำได้เลยนะครับผม ผมก็ขอเพื่อนๆคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผม ผมจะได้มีกำลังใจนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ